เดินลงได้
จุ๋งแต่อันนี้เดินได้เลยไม่ต้องวางไม้บันไดหรอก
จุ่ม อ่ะมึงไปดิมึงไปดิ
ไม่เอาหัว
ไปดิมึงไปดิ
ใช่หรอ
ไม่รู้
ใช่หรอถามอีกรอบนึง
ไม่น่าใช่
เออไม่พากูมามั่วละ
เอ๊ะทำไมกูร่วงมาอยู่นี่วะ
มันต้องขึ้นตรงทางตรง แต่นั่นใครอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
คู่เดทเหรอ คู่เดทเหรอ
ใช่กูเด็กกูเนี่ยทักทายดิ
คู่เดทเตยไหมไม้มันขวางทาง
คู่เดทเตย
กูเดทกูเฮียอะไรเขาไม่อยู่กับกูแล้วตอนเนี้ย
ก็มึงทิ้งเขาไง
เขาเลือกที่จะรอมึงไง
เขาทิ้งมึงเหรอ
เขาแบบ
เขาไม่ได้รอกูเขารอ
เดี๋ยวทำไมคู่เดท
เขา
แปลกๆเอ้าบักเหรอ
ทำไมเอ้ยกูเดทกูเขาลงมาหากูข้างล่างด้วย
<laughs> เมื่อกี้บอกไม่ใช่
เออ
กูเดทกูเขาไม่มีไม้แล้วเหรอวะ เนี่ยมันมีไม้ใครไม่รู้วางอยู่ตรงนี้
ไม้เขานั่นแหละ
หรอ
มึงอยู่กับวิชออยู่ปะหรือไม่
ใกล้ๆกันนี่แหละ
กูมองจากตรงนี้กูเห็นเตย เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในสายนะคะมันคือแบบว่าเพื่อนของเรานะคะที่ยังมาไม่ถึงเรานะคะ มันก็เลยพูดกันมั่วๆอยู่แถวนั้นนะ มันมีรูหรอกเหรอ ไปตั้งไกล
อาจินจ๊ะ อาคนตัวนี้ เนี่ยเอา
อ้าวเพื่อน
เอาเอา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เออ
อุตส่าห์มาเงียบๆโว้ เดี๋ยวเดี๋ยวโวยวา
มาดันไม้กูล่วงเฉย
ย
เงียบมากรอกูก่อน
ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
อย่า
เอาเตย
กูกลับมาอีกรอบ
เออ
แม่งมาเงียบๆมาดันไม้กู
แล้วนะ
กูไปอยู่ข้างหลังเงียบๆ
ล่วง
หมาหอนเลยอ่ะ
ไป กูไปสลับคนละอันไปสามคนเราอะ
อ่ะเรียงดีกว่าใครหนึ่งอ่ะต่อไปใคร
ดูดิ เออ
อ่าเดียนหนึ่ง
รัน
อ๋อมึงวางไม่ได้เหรออันเนี้ย
เออมึงอ่ะ
เออ
กูได้ถูกกูแข็งแรงแล้ว
เออเอาดิ เอ้ยเชี่ยโคตรปริ่ม ต่อไปตาม
เอาไป
อย่าเอาอันง่ายอย่างนั้นรีบวางจ้ะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าอย่าพูดได้ปะ อย่าพูดได้ปะ
ไป อันนี้ลงได้ไหมลงเลยเออ
เออ
โอ้ย มาอีต่อเขาไม่มั่นใจเดินไปฟิวฟิวอะไรฟิวเออ เอาไปต่อไปใครกูเหรอ
กู กูเอง
แหมเลือกง่ายนะมึงไอ้สัตว์
อันนี้ตรงตรงแล้วก็ตรงเนี่ยเตยแม่งชอบมากระหล่องแบบเนี้ยนี่ไง
อ่ะได้หนึ่ง
หนีเดี๋ยวกูเองกูเอง
อ่ะอ่ะ
กูวางแล้ว
โอเค อ่ะของใคร
เอ้าของใครอะกูกูก็ได้
อ่ะของมึงละอ่ะไป
มามามา
เออสุดยอดเหรอ
มึงเก็บทันเหรอ
ดานเนี่ยเอาไปใครใครนี่ตรงนี้
โคตรเก่ง อ่ะเดี๋ยวกูเองตรงเนี้ย
โอเคโอเค ไอ้หน้าเหี้ย
อุ้ยมันตกรูอีต่อ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยมาก
อีเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มันเริ่มใหม่
คือข้ามข้ามมาแล้ว
ไม่จริงไม่จริง
มึงตั้งใจ
มันชินอะ
แต่
ไม่เริ่ม
เวลา
มึงแค่
ใหม่นี่ไ
จะข้ามแล้วเก็บเลยอะ
มึง
งกูไปได้
มึงตั้งใจแต่มึงแค่ไม่รู้ว่ามันมีรูอยู่ตรงนี้
กูมาแล้วเอ้ยรอกูก่อนนะ
กูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นความชิน
ไอ้พวกขี้หมาเปียก
<laughs>
กูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละกูอย่างช่ำเตยแม่งหล่นไปแล้วขึ้นไม่เป็น กูดีกว่า
โอ้เหี้ยวางไงอะ
กูดีกว่า มา
ไป
คุณตูนมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงเขาหรอกคุณตูนเก่งจะตายหา
อุ้ยเหี้ยเกือบร่วง เอาไม่วางเลยไอ้สัตว์
คุณพาทีไม่ <laughs> ไม่ใจเย็นดี
เอาก็เห็นจะทำท่าจะวาง เดี๋ยวกูวางเอง
แหม
<laughs> เราเรียงไหมหนึ่งสองสามสี่ใครเป็นเลขไหน
กูจะเก็บอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
งั้นกูไปก่อนแล้วใครคนที่สอง
เออไปกูคนที่สอง
โอเคไปชอคนสาม
มาไอ้เหี้ยนะเขาไม่วางเอง
ไอ้เฮียนะคน ไอ้เฮียเอ้ยไป
<laughs> ความสามัคคีเราแค่นี้แม่งก็เป็นศูนย์เลยสัตว์
เออ
ตรงนี้ลงได้เออไป เอ้ยอย่าทับซ้อน
ขึ้นมาเร็วจะเก็บ
ท้อนซับ
อันนี้เดินได้เลยอันนี้เดินได้เลย
เกือบ
เหรอ
เออ
ไม่ไม่
อันนี้เดินได้เลย
เดี๋ยว
เออ
เดินได้แค่เฮียแล้วกว้างขนาด
หมาเขานัด
<laughs> ของจริง
หมา
อย่าเก็บนะ
เอ้ยอย่านะ ไอ้เชีย
ก็พอเราสามัคคีกันอ่ะ
ไม่หรอกเราอันนี้บันไดขึ้นได้เลย
ไม่มีอะไร
ไม่อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะ
ขึ้นไปขึ้นไปจะได้เก็บ
ไม่วางวางมั่งดิมึงอ่ะ ไม้ไม่ใช้เลยนะ
ก็เห็นพวกมึงวางกันมันมึงไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คืนไม้กู
ไม่ได้
อ้าวไม้กูตูนก็หาย
นี่อ้าว
โอเค ลวงแผล
กูว่าต้องอย่างนี้ นี่ไปเชื่อไหม
เฮ้ย
โอ้โคตรโหด
โอเคเก่งว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเก็บนะ
เออไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
เพิ่งเก็บนะ
<laughs> คุณตูนมาก่อนนะอย่าเพิ่งเก็บนะ
คุณตูนมาไหมคุณตูนมาไหม
ดูดิ
เออ
เฮ้ยหัวติด
เอ้ยอ๋อตรงนี้ต้องไอ้นี่ต้องย่อเลย
ต้องย่อต้องย่
ย่อก็ไปไม่ได้
นี่ไงค่อยๆค่อยๆเออ
อย่อข้างย่อข้าง
เออเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยหล่นไปแล้วน่ะ